โอเคครับผมโอเคผมก็ สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม วันนี้ จะมารีวิวมายคราฟครับผม มารีวิวมายคราฟ PE Pocket Edition เวอร์ชัน 1.0.3 ครับผมลิงก์มาอยู่ด้านล่างเลยนะผม ก็ เป็นรีวิวผม ก็เข้าไปกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะผม ก็ขอให้คลิปนี้ถึง ประมาณ 5 ไลค์ก็พอผม5 ไลค์ ก็จะเป็นกำลังใจมากเลยผม ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะผมก็ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ผมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูแล้วผมบอกว่ากดติดตามช่องนี้หน่อยครับผม นะครับผมว่าก็พิมพ์ให้เพื่อนๆว่า กดติดตามช่องนี้หน่อยนะครับผม ก็กดติดตามช่วยพี่ๆเขาหน่อยอะก็ได้อะนะครับผม แล้วครับก็ ในเรื่องโปรกาช่าไม่จำกัดก็ ผมก็จะแจกนะครับผม ถ้า ถึง50 subscribe นะครับผม นะก็ใครอยากได้ก็รีบมากดกันเถอะนะครับผม ที่ผมจะสอนเลยดีไหมครับผม ถ้าอยากให้ผมสอนเลยดีกว่านะผม ถ้าอยากให้ผมสอนนะผม เอาเป็น ถ้าอยากให้ผมสอนก็ต่อให้ผมต่อให้แค่15 subscribe แล้วกันนะผม15 subscribe ผม15 subscribe ผมจะมาแจกโปรกาช่าไม่จำกัดแล้วกันแล้วก็จะสอนด้วยผม คลิปผมเข้าเรื่องเลยผม ของมีอะไรไหมไม่มี อันนี้อาจจะแก้การบั๊กนะผม บั๊กอะไรผม ไม่มีเว้ย นะครับผม มียานี้ด้วย อะไรเนี่ยกินดิ อุ้ย เอาสิไก่ดิ ปาบ โอ้ติดสาพิษ เคยจะตายผม แลก แรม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  เครื่องไม่แรงจริงอย่าไปทำนะผม ถอยออกแทบไม่ได้นะผม โอ้รอด แล้วผมก็ Ender Pearl นะผม ปกติถ้าใครโหลดไปครับเวอร์ชัน 0.17.0 มาใช่ไหมมันจะปาแบบได้แบบรัวๆนะผม สังเกตดูนะผม นะผม ป้าบนี่ใช่ไหมผมกดรัวๆไม่ได้นะผมตอนนี้ถ้ารอให้ไอ สีขาวๆหายไปก่อนนะผม นะครับผม สีขาวๆหายไปก่อนนะผม ก็จะแก้บั๊กอันนี้แหละเนาะ เพราะถ้าปลารัวๆมันจะเหมือนทำให้มันแหลกครับผม เผลอๆปลารัวๆปุ๊บ มันผมปลาตรงนี้ใช่ไหมตรงถ้ำนะ ถ้าเราปารัวๆปุ๊บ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 อะไรเงี้ย มันจะไปอาการบั๊กคือมันจะไปติดตรงเนี้ย มันจะเข้าไปในบล็อก นะครับ มันจะเข้าไปในบล็อก นะครับ ซึ่งเขาเลยแก้มาผม การแก้ปัญหาผม Eye of Ender ก็ยังเหมือนเดิมผม The End ก็ เดี๋ยวไปดูว่าผมน่าจะปกติเนาะ LINERANGER ก็ ส่วนเรื่อง LINERANGER เนาะ ก็ ไม่รู้เกี่ยวอะไรไหมครับหรอ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นก็เล่นอยู่ผม เล่นเยอะมากวันนี้มีเพื่อนเล่นนะผม แต่ว่า ผมก็เล่นเยอะมากผมแต่ว่าเล่นแบบไม่ได้ cast นะครับ ไม่ได้ cast เลยครับผม โอเค ไปดูที่ Nether แล้วกัน ไม่ใช่ทุย อันนี้เลยก่อนผม ไออะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ แกนโลกของ เนของ ตอนเนี้ยโลก Enderman คืออะไรไม่รู้ ประตูล่ามังกรทุย แต่ว่า Ender Dragon นะครับ เห็น อะไรวะ เป็น ประตูล่ามังกรอะ Stronghold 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 อ๋อ เป็นไรอ่ะ บ๊ายบายสวย โอ้ย เลยปะ ช่าง ไม่เคยนี่วะ ไม่รู้สิเดี๋ยวสร้างใหม่ดิ สร้างใหม่เลย มันต้องใช้ลาวาไหม มันต้องใช้เหรอมันไม่น่าใช้แล้วนะ ส่วนตัวผมนะมันไม่น่าใช้แล้วมั้ง มันไม่น่าใช้แล้วล่ะ นะครับผม มันไม่น่าใช้แล้วนะ ไม่น่าใช้ จึงทำให้ฉันร้องเพลง ตึบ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  อะไรวะวางมั่วไปเลย ผิดก็ผิดก็ผมคราวนี้ ผิดผิดแล้วผม แม่งไว้แม่งไว้ นั่นไง เอาล่ะไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปเฮ้ย คิดนี่เหรอไป มันพาเราไปหมู่บ้าน NBC ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ไปไกลๆเลย แถบน้ำไปเวน ไปไกลๆผม ขอตัดแล้วกัน โอ้เดี๋ยว คุณผู้ชมผมอนุพลบอกแล้วผม มันจะพาเรามาหมู่บ้าน NBC แน่ผม โอ้ยของดีไปเลย นั่นไง ไปไหน ลงมาตามเหรอ ไปด้วยไปด้วย ไปให้ผม อ๋อ โอ้จริงด้วยผม เฮ้ย ไปอีกเหรอ อืม เดี๋ยววะ เดี๋ยววะ ซิดล่า โอ้ยมันมาแค่นี้วะ ทางลงเนี่ย แบบมัน หลอนดีนะ ไม่ต้องกลัวละ ใจกลางก็ไม่ เปล่าอ่ะ โอ้อยู่นี่นี่ เฮ้ย ปักได้ปะเฮ้ย ระวังนี่ครับผม น่าจะได้ไหมเฮ้ย เอ้า หาย ทำไมแบบนี้วะ สุดละ เวลาหมดแล้ว เวลาโมบิเซนจะหมดละ ไอ้เหี้ยรีบวาง เป็น สรุปคือทำไมไม่ได้ผม ทำไมต้องบอกแค่ผมส่วนคลิปนี้วางอันนี้ไม่ได้ผม ก็เจอใหม่คลิปหน้านะผม ก็เข้ามาใหม่ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ